ปั๊บแค่ผมเหยียบเท้านะครับ
มองหน้ากันปั๊บ
เขาหันกลับมาเลยครับ
พูดกับคุณว่า
มึงตลกเหรอตลกเหรอตลกเหรอ
งงงง ไปไปไป
แล้วก็รู้ได้ไงกูเป็นตลกอ่ะ
เฮ้ยเพิ่งได้ยินเลยเนี่ยมุกเนี้ย
อะไรได้
หัวเราะหนึ่งข้างนิดเดียวข้างนิดเดียวข้างนิดเดียว
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แต่กูยังเป็นคนเดียวที่ยังไม่มีแต้มสักหนึ่งอันเดียว
ตาที่แล้วมีไหม
ไม่มี ปกติปกติก็ตลกอยู่นะ
ผมมีแค่หกใบมันยังไม่ขึ้นมือผมผมจะจั่วนะ
ไอ้คณะเราหมดมุกแล้วเหรอพวก ชาวคณะเราหมดมุกแล้วเหรอ เราได้รับการว่าจ้างมาจากหลวงพ่อเขียงวัดเขาเหลียงซานจ้างให้เราไปเล่นตลกในงานทำบุญประจำปี ทีนี้
เขาแคนเซิลตั้งแต่เมื่อกี้
คณะเราก็เลยต้องมามาช่วยกันคัดมุกสักหน่อยนึงเพื่อจะได้ไปเล่นให้ เรา ญาติโยมได้หัวเราะหลวงพ่อ ขำกันสะบงสั่น
ผมได้แล้วครับผมผมว่าผมชนะ
ไอ้ผมเลือกใบนี้เลย
อ้าวผมอ่ะ
อยากเป็นคนตลกอ่ะ
กูขาดความมั่นใจแล้ว
แต่ทำมาวันนี้กูไม่ได้หรอวะ
น่าเกลียดแล้วน่าเกลียดแล้ว
เฮ้ยมันเกิดอะไรกับเรานะ
ทำไมวะเมื่อวานผมก็ตลกอยู่นะผมก็ชนะ
กำลังจะพูดแล้วว่า
เปิดไพ่มาเมื่อกี้อันนี้แม่งอันแรกอันอื่นแม่ง drop เลย
โอ้โห
ซึมเศร้าหนักเลย พอมึงพอมึงพูดแบบนี้กูซึมเศร้าหนัก
กูเป็นคนไม่ตลกเหรอ
ต้องงี้ดิวะ
ปั๊บ
มันก็เลยลงไปอโบจะบะอบาจะเบาะวับบาบัวบับ ไม่พอใจ บัวผัวแม่งด้วย
กูชนะว่ะ
เอามึงลงผิดแล้วมึงชนะด้วย
ใช่
เนี่ยหาตรงนี้ คนตลกเปิดที่คนตลกอ่ะ
คุณเปิดดิคุณขำสุดแล้วได้ คะแนนในเกมแรก
จริงผมไม่ไม่ค่อยมีอะไรครับผมแค่เป็นคนชนะเท่านั้นเองฮะก็เรามาเล่นต่อดีกว่า
โอ้โหขิงแทนที่จะขิงตลกแม่งขิงเก่ง
ขิงจริงเลย
จริงๆตอนเห็นเกมเนี้ยกู กูมั่นใจมากว่าแบบกูจะต้องชนะแฟนกูพูดกับกูตลอดว่ากูแบบตลกอย่างวันก่อนแฟนกูทำกับข้าวอยู่ในครัว ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มอ่ะกูก็แต่งตัวของกูปกติออกมาเห็นแฟนกูก็ทักแฟนกูเธอ ไปเที่ยวคาราโอเกะนะ แฟนกูหันมาพูดเลยมึงตลกกับกูอ่ะ
กูคิดว่ากูตลกนะก็ว่ามึงก็เป็นคนตลก
ก็เข้าใจว่าเป็นคนตลกมาตลอดนะ
นึกว่าเป็นคนตลกไง
แพ้เฉยเลยว่ะ
งงว่ะเฮ้ยไม่ตลกได้ไงวะ
เราเริ่มเกมสองเลยรอบนี้หวังว่าเราจะชนะ
ใครต้องเริ่มก่อนปะ
ใช่คุณไผ่ให้คุณเป็นคนเริ่มก่อนครับจั่วขึ้นมือเจ็ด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 
เจ็ดมือ
ตลกเลยเฮ้ยตลกเลี่ยราดตลกเลย
ได้แล้ว
ไปคนละเจ็ดใบ
เฮ้ยตาเนี้ยตัดตัดทันไหมตัดทันไหมถ้ากูแบบสามสามตาแล้วกูชนะเลยเงี้ยทันไหม
เกินไปคุณพี่
กูเป็นคนตลกนะ
ยังไงโอ๊ต
วันนั้นกูไปเจอพี่คนหนึ่งครับ
คนนั้นเขาเป็นใคร
เขาเป็นนักเลง
เขาเป็นนักเลง
อ่ะวิ่งหน้าปากซอยครับ
อ่าอ่า
ผมเดินผ่านเขา
ผ่านไปเดินผ่านหน้าไป
ใช่ครับผมก็เลยผมไม่ตั้งใจผมไปเหยียบโดนเท้าเขาปั๊ม
ปั๊บ
แค่ผมเหยียบเท้านะครับ
มองหน้ากันปั๊บ
เขาหันกลับมาเลยครับ
พูดกับคุณว่า
มึงตลกเหรอตลกเหรอตลกเหรอ
งงงงไปไปไป
แล้วก็รู้ได้ไงกูเป็นตลกอ่ะ
เฮ้ยเพิ่งได้ยินเลยเนี่ยมุกเนี้ย ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอ่ะ
ขำไม่ขำมึงก็ช่วยกูขำเลยดิ
ไม่กูไม่คิดว่ามึงจะเล่นอย่างนี้ให้ตายให้ตายเถอะเพนกวินซัดเข้ามารับยังไงรับทางไหน
เอาใครอ่ะใครเหรอ
ใช่
ผมต้องเปิดใบ
อ่าเปิดหนึ่งใบครับ
บวก
เออ
โอ้ย
ผมชอบใบนี้
เหงาอ่ะ
ใบนี้เป็นใบสุดท้าย
แล้วนั่นก็ทำให้ฉันได้พบกับพ่อของหนูไงตาหนวดกับพูดกับเด็ก
ผม
คุณน้องไผ่ตัดสินได้ครับ
ผมไม่รู้ว่า
ไปพี่ขอตกลงมาแล้วแบบ
เนี้ย
ขอตื่นเลยขอตื่น
เอาให้กรามค้างเลยนะไผ่นะ
อันนี้ดีนะ
เออนั่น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 ไอ้ได้ยิ้มอยู่ได้ยิ้มอยู่
ชอบนี้
มาแล้วครับ
มาแล้ว
คุณแต่งเรื่องเลยครับ
เริ่มด้วยการอาอาจจะ
ติด
กัดติดกระดุมให้ติดกระดุมให้
ติดกระดุม
ติดกระดุมให้
ตีความว่าติดกระดุม
ติดกระดุมติดกระดุม
ยูทูบให้ผ่านอยู่
เออปึ๊บเขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นทำซะ
ทำซะ
ทำซะ
โอ้โห
เอาปืนจี้ด้วยเฮีย
ข้ามขั้นไป advance ไปอีกรอบนึง
โอ้โหฮ่าฮ่า
ขอบคุณสิท่าคุณมา
เอ้
เด็กเนี่ย
ทำซะ
ผมว่าผมก็ตลกนะ
ขอบคุณครับ
เอาถ่ายซะเอาถ่ายซะ
คุณมาไทยคุณได้เป็นหัวหน้าคณะ
จะได้เลือกได้
เราจะได้มา
ดูตูดกูหน่อยมีก้อนอะไรหรือเปล่า
มันได้อยู่
ผมพร้อม
รอบนี้ผมสลับเงี้ยแล้วผมวางได้เลย
นี่ให้เขาดูแล้วว่าไปของคุณไปไหน
อย่าบ้า
ผมมีแค่อันนี้แหละให้พวกคุณตบมุกให้ผมหน่อย
ดูตูดกหน่อย
มี
ก้อนอะไรหรือเปล่า
เหมือนคงเซ็งอ่ะ
อ่ะ
อีกแล้วเหรอวะ
ดูตูดกูหน่อยมีอะไรหรือเปล่ามึงอีกแล้วเหรอวะอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อให้ดูอีกแล้วอะไรเงี้ย
ผมได้ แน่นอน
ลองส่วนซื่นไปไม่เป็นเลย
ลงทิ้งเหรอ
เออลงทิ้งลงขว้าง
แล้วแม่งได้
อืมฮึ
เอ้ยตลก
ก็ยิ้มนะก็ยิ้มนะหัวหน้าคณะเรายิ้มอยู่นะ
ถ้าคุณจะมาแนวฉีกก็ให้มันฉีกไปเลย
พี่ต่อไม่ชอบมาแนวฉีกว่ะ
เนี่ยอันเนี้ยมันก็หาน่าจะหาตรงกิบนี่แหละ
หาไหนเล่าหน่อย
ช่องแรกครับเขาบอกว่า ดูตุ๊ดหน่อย มีก้อนอะไรติดหรือเปล่า
อ่าฮะ
ไอ้เต้นศพสูเป็นตัวเขียวบอกว่า บอกแบบเซ็งๆกันนะบอกว่า อีกแล้วเหรอวะ แต่ซึ่งมันบอกว่าอีกแล้วเหรอวะ
เลย
ก็ทำหน้ากลมกิ่มสิครับ
เอ้ย
ได้นะ
ได้นะได้
เยอะเหรอ
ใช่
พี่สาวหา
ได้ไปแล้วมันก็ต้องได้อยู่แหละนะมันน่า
เฮ้ยเมื่อกี้ของผมก็มาทรงนี้เหมือนกัน
เราก็ตลกนะพี่ไทย
อันนี้สีกูมันได้วันนี้
เออ
ได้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 
หน้าไม่กวนตีน
เล่นหน้า
เล่นหน้าเล่นตาไปด้วย
อ่ะกูไม่แคร์
กูไม่แคร์
เออไม่ตลก
ใช่เหรอ
กูเนี่ยไม่แคร์ไม่ตลกก็ไม่แคร์ เล่นไป ตบให้ผมหน่อยแล้วกันผมเพิ่งจั่วมาได้เลยอันเนี้ยขัดหลักศาสนากูว่ะ ไอ้สีฟ้ามันก็เลยบอกกูไม่แคร์ มันคุยกันเรื่องอะไร
นั่นน่ะสิคุณคุยเรื่องอะไรอยู่
คุยกันเรื่องอะไร อย่ามาโชว์ดากโชว์ตูดเลยผม ผมคัดทิ้งหมดเลยผมไม่ชอบเพราะว่าผมแพ้ทางนี้
ยอดว่ะ
คะแนนคุณว่า
เหลือผมสินะ
ใช่ครับ คาดหวังมากว่ารอบนี้ขึ้นมา
โอ้โห
คนทางบ้านจะต้องคิดว่าเราเป็น นักคอมพิวเตอร์ที่ตลกที่สุดในประเทศนี้ นิ่งเลย
อย่าไปพูดอย่างนั้นอย่าไปพูดอย่างนั้น
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เรื่องมุกจะเป็น
ไว้นะครับอย่าเบรกกองกินข้าว
จะกูเป็นผู้ เฮ้ย เฮ้ยได้ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องมี
หัวเราะถึงขั้นมีเสียงอ่ะ
ต้องมีอะไรได้
หัวเราะถึงขั้นมีเสียงขั้นมีเสียงขั้นมีเสียง
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ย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 
มาว่ะ
ต้องขนาดนั้นเลย
อันนี้ดิวะ
อันนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยแสดงว่าหัวเราะจริงว่ะ
เอาเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ไอ้เขียวเนี่ย มันพูดกับเพื่อนมัน
พูดว่า
มันขัดหลักศาสนากูว่ะ ไอ้ฟ้าเลยบอก กูไม่แคร์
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 เออ
เออมึงจะทำก็ทำมาเลย
เออ
โอเคเยี่ยวให้ไหม
ไอ้ ไอ้เหี้ยตลกไอ้คนโลไม่ตลกว่ะ อย่าให้กูเห็นมานะไอ้ตลกนะเนี่ย
พี่ป่าวะ
ไอ้วะผม ไอ้นี่มันตลกเลยเนี่ย ไอ้นี่มันโอ้ต้องกัดต้องแข็ง
โอ้โห
เฮ้ย
คือ อันนี้ตลกว่ะ
ถ่ายถ่ายถ่าย
ยอมนะยอมผมนะ
ยอมยอมยอม
ยอมยอมยอม
ฮามันฮาอยู่
มันฉีกไงที่ลงมามันจะแบบเป็นอะไรให้แบบจูดีดูดีกันไง
ก็ฉีกเหมือนกันนะ แต่ไม่เท่าเขา คือแบบเฮ้ยขัดลักษณะว่ะเฮ้ยกูไม่แคร์แม่งขี้แตกแม่งเลย
โอ้ คุณยังขี่ไม่ขาด จับใส่ไม้งาแม่งเลย
เยี่ยวใส่แม่งเลย
แม่งฉีกว่ะฉีกว่ะ
เยี่ยวให้แม่งแดก
ตาที่ผมจะได้เป็นหัวหน้าคณะ
ครับ
ผมขอดูก่อนนะครับว่ามันเป็นอย่างไร
โอ้ขำก่อนเลยได้ไหม
หาอะไรผมจะให้ทุกคนตบมุก
อ่ะ
แล้วผมจะเล่าให้คุณฟังช่วยนิดนึงเริ่มต้นมาไอ้ฟ้ากับไอ้เขียว มันเดินเข้ามาหากัน มองหน้ากัน คอมเมนต์เลยคอมเมนต์เลยนึกถึงหมา ของกูยาวตั้งสิบเอ็ดนิ้วเนี่ย ช่วยตบมุกให้ผมหน่อยครับ
โอเคนี่ของผมนี่จังหนับ
จังหนับจังหนับผมคาดหวังกับคุณ ลูกคณะโอเคทุกคนลงครบหมดแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับ
ขอเข้าไปปึ้ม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  ปึ้ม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 โอ้โห ทำไมลูกคณะทำกับ หัวหน้าคณะแบบนี้
มันแย่ขนาดนั้นเหรอ โอ้หนูก็ตลก
สุดท้าย
ผมได้นี่ครับ
ไป เฮียไม่ใช่ของกูแน่เลย
วันนะผมว่ามุกนี้ดี จริงเหรอวะไหนพี่ขอดูหน่อยสิ เฮ้ย ดีจริงเหรอวะดีจริงเหรอนะรับรอง หลวงพ่อหัวเราะ
ไม่ได้เป็นตลกนะ
บาสหล่นเลยบาสหล่น
เป็นบ้า
เรียกว่ามุก คอยตามไป ไอ้ฟ้าเดินเข้ามาไอ้เขียวเดินมา จะกัดกันแล้ว ไอ้เขียวถอยของกูยาวตั้งสิบเอ็ดนิ้วฟ้าแม่งเลยบอก เออกูแตกละกูแตกละกูแตกละ
ไอ้ตองมันก็ตลกแล้ว
ได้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 
ได้ได้ได้นะ ลูกลูกน้องมีใครขัดหัวหน้าไหม
แค่ได้ยินว่าสิบเอ็ดนิ้วมันแตกเลย
แค่บอกว่ากูยาวเลยแตกเลย
เนี่ยไงขอบคุณมากสำหรับ
คนตลกคนตลก
ดีแม่ ดีมากชาวคณะ
ได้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 
แต่กูยังเป็นคนเดียวที่ยังไม่มีแต้มสักหนึ่งอันเดียว
ตาที่แล้วมีไหม
ไม่มี ปกติปกติก็ตลกอยู่นะ
ตาพี่โอ๊ต
ครับ
ครับผมผมเหรอครับ
ใช่ครับ
ร้อนร้อนเลย
คุณได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้ามุกครับ
ยัง
ยังยังไม่มี
มีคนรีบมีคนรีบ
อะไร
มึงไม่ใช่เพื่อนกูแล้ว
มึงไม่ใช่เพื่อนกูแล้ว อืม
อื ทั้งคลิปแม่งยังมีแบบ ถ้าผมลงใบนี้ เขาจะเล่นยังไง ไปดู มึงไม่ใช่เพื่อนกูแล้ว กูเป็นตำรวจ
เฮ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
ไปผมเจอถูกใจ
มาแล้วสองมาแล้วสองอ่ะระหว่างนี้อ่ะสีเหลือง
ขี้ขี้ขี้
ถูกเป็นไงเป็นไง
คุณตลกวงนอกจริง
เฮ้ยอันนี้โคตรฮา เฮ้ยโคตรฮา
อ่ะดูสีเหลือง
เยี่ยว
มาดิมามาดิ
อ่ะดู อ่ะดูต่อไปเลย
อ่าเออออกแล้วโธ่
ครบยัง
ครบแล้ว
ครับ
อ้าวมา
ครับ
รอบนี้รอบนี้ได้
มียิ้ม
ได้
ปวดหัวเลย ไอ้เหี้ยกูสับระวางเลย
จริงเหรอเฮ้ย
มันก็ตลกอยู่นะ
เฮ้ย มันได้หมดหรือมันไม่ได้เลยวะเนี่ย
ไม่ได้เลย
เป่งละ
ทำซะ
มึงไม่ใช่เพื่อนกูละกูเป็นตำรวจ
ยิ้มแล้วเนี่ย
ดูนมดึงดึงนี่ดิ
ของน้อง
ไอ้ แต่ถ้าเทียบกันอันนี้ยังได้สุดแล้วดีแล้วใช่ไหม ไอ้อันนี้ได้สุดแล้วนี่มึงสับมั่วจริงปะเนี่ย
จริงดิ
แต่อันนี้ได้สุดนะเว้ย ของกูไอ้อึมอ่ะอืมโอ้กูเจออันนี้กูยอมนะ
เอาแล้วเราจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมไงดูนมดึงๆนี้ก่อน
เฮ้ยอันนี้ได้สีเหลือง
ขี้
เอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้ โอเคโอเค
ดูดูคนนี้ดูคนนี้ สีเหลือง
โอ้โห กูหลบตาแล้วเนี่ย โอ้โห หลบมาหมดแล้วเนี่ยไม่เหลือ
รอบนี้ตองมาแล้ว
เย้
ตบมือหน่อย เฮ้ยตองมาหาทีก็หาคืนคืนเหมือนกันเลย
งงอะดิ
งงว่า
ว่าพักไปไปทำอะไรมา
ทำอะไรมา
ทำไมถึงเป็นคนตลก
ทำไม
ทำไมถึงตลกภายในข้ามคืน
เพราะว่าผมมีตัวช่วยครับ
ตัวช่วยนั่นคือ
เฮ้ยลูกค้ามาแล้วเหรอ
ลูกค้าลูกค้า
อันนี้อะไรครับ
ซ้อม
ซ้อม
ซ้อมไว้ก่อน
นะครับผมเปิดเลยนะครับ ว้าวดูกระโจเดี่ยว
เฮ้ยกระโจเดี๋ยวเอ้ยอันนี้ตลกเลย
กระโจเดียว
กระโจ กระโจ
กระโจเดียวไง
กระโจเดี่ยว อ๋อมันหวนกระเจียวดู มันพูดคำหยาบไง
อ่ะ ต้องดูเสียงไหมเนี่ยอ่ะพูดอ๋อ
ว้าวดูกระโจเดี่ยวไหนนี่ ผมปิดให้ ผมปิดผมต้องการช่องกลาง
เฮ้ย
โอ้โห
อ่านหนังๆกระโจเดี่ยวคืออะไรวะ
มันต้องเกิดอะไรขึ้นกับกูแน่ๆผมอยากจะเปิดให้กล้องดูแล้วเกินว่าบนมือผมเป็นอะไร
หมายถึงเปิดไพ่
เปิดกระโจ้เดี่ยวนะ
ผมอยากจะทำอะไรหล่นลงไปแล้วไปหยิบใต้โต๊ะเลยหยิบของใต้โต๊ะเลย
ไม่ทำอะไร
เพราะเขาบอกกระโจเดี่ยว
ผมก็ไม่รู้ว่าพวกเราจะเข้าใจผมไหม
ใช่ใช่โอ้โหวอลองานหนักนะหัวหน้านะคุณคิดให้ดีนะ
ว้าวดูกระโจเดี่ยวนายมีอีกหลายตัวเขียวก็
เรื่องนะ
เอ๊ะอะไรนะทำไมเขียวมันแบบนั้น
มันแจ่มหมดนะ
เอ้ยจริงเหรอจริงเหรอครับคุณหัวหน้า
ผมเข้าใจผมเข้าใจค่ะ
เดี๋ยวดูแม่งเลือก แม่เทกระจาดเลยที่หมาย มันฮาก็คือฮาต้อง
ฮาก็คือฮา
ชอบอันนี้
ลงมีเทคอ่ะว่าไปไปไป
ไอตัวฟ้าบอกว่านายดูกระโจเดียวนายดิ
เออ
แล้วมันก็
ก่อนจะด้วย
โดนทั้งคู่ ไม่โดนคู่
เฮ้ยได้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 
ของใครวะ
ของใครฮะ
น้ำตาจะไหลของกู แต่กูยังเป็นคนเดียวที่ยังไม่มีแต้มสักหนึ่งอันเดียวมันต้องเกิดอะไรขึ้นกับกูแน่ๆ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
พี่ก็เป็นคนตลกพี่เป็นคนตลก น้ำตาจะไหลแล้วนะน้ำตาจะไหล
จะไหล
ตลกเกือบเกือบเป็นโรคจิตแล้ว เกือบเป็นโรคจิตแล้ว
ของผมก็ตลก
ตลกหมดผมชอบหมดแต่อันนี้ตลกที่สุด คุณตลกครับ
ตามผมตามผมตามผม
หัวหน้ามุกหัวหน้า
อ่าหัวหน้าชุดตลกปีที่แล้ว
ปีแล้วใช่ฮะ
แชมป์
แชมป์ปีแล้วแชมป์ปีแล้ว ช่วยด้วยเพื่อน
ช่วยด้วยเพื่อน
ผมให้มันอยู่ตรงกลางแล้วกันนะครับ จะเริ่มด้วยใบนี้ ไอ้ผมจะปิดด้วยใบนี้
ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนขอขึ้นมือหน่อยมันคืออะไรบ้างปึ๊
อันนี้ผมเตรียมขำรอเลยนะผมว่ามันต้องฮามากๆแน่
ๆใส่มึงเล่นอะไรกูเนี่ย
มาเวเครียดอ่ะ
ว่ามันจะได้
ๆโอเคพร้อมครับ
พูดไปเรื่อยเหนื่อย
คนไทย ช่วยด้วยเพี้ยน
ช่วยด้วยเพี้ยน อันนี้แหละ
รีบนะครับ
มาแล้วครับ
มาแล้ว
ผมว่าอาจจะมีแชมป์อาจจะมีแชมป์ช่วยด้วยเพื่อน
ช่วยด้วยเพื่อน
วิ่งมาแบบเพื่อนช่วยด้วย
อ่า
เพื่อนเลยบอกว่า ตายก็ไม่เสียดายแล้ว
ก็เลยตายแม่งเลย
ไม่ใช่หรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่
เต๋า
โอ้โหของผมนี่มาอย่าง อย่างจี้เลยนะ
จี้เลย
อย่างจี้เลย
มันมันก็จี้แต่มันอาจจะจี้ไม่เท่าผม
ได้แล้ว
แล้วผมครับผมเป็นคณะกรรมการให้พวกคุณเองครับ
ครับผม
ตลกเลยนะไหนลองพูดดี
เออตลกละ
มากูเมาไม่ไหวแล้วมึง
โอมามาหวานแล้วมังผม
ครับ
รอบนี้ผมอยากให้พวกคุณตบมุกให้ผม
ตบมุกมา
กูมาไม่ไหวแล้วมึง
ไม่ไหวแล้วมึง
อันนี้บอก
เพื่อน
หยุดแค่นั้นแหละ
หยุดแค่นั้นแหละ
นั้นเลย
ค่ะอันนั้นส่งอันสุดท้ายจะ
ก็ไม่รู้คุณ
ผมไม่
มา
มามีรอยยิ้มมีรอย
ไอ้เหี้ยแต่ละอัน
เดี๋ยวว่าตลก
ว่าลองนี้ได้เว้ย
อืม
ดูไอ Inception
ผมผมเข้าใจนะผมเข้าใจนะ
เข้าใจนะคุณเข้าใจนะ
ผม
ผมขอเลือกอันนี้
ขอเรื่องนี้กูมาไม่ไหวแล้วมึง
เซมาเลยเซมาเลยเซมาเลย
เซ เซมากุเตะ
เขียวบอกมึงดูแค่นั้นแหละ
อ้าว
สิ่งที่เกิดขึ้นในฉากสุดท้ายนั้นก็คือ
แม่งไม่หยุดเว้ย
ไม่หยุดเหรอ
นั่งบนหัวไม่
ไอ้เหี้ยคนหา
ไม่ยอมหยุดไงไม่ยอมหยุดไง
ไอ้คุณขายงานเหรอ
ไอ้เหี้ย
คุณเหรอ
พี่โอ๊ตเหรอ
ไม่ได้เหรอ
จบไปเลยไหม
เฮ้ยพี่โอ๊ตเหรอ
แหมตอง
ไม่ใช่
ของผม
เหรอ
เฮ้ยแต่โอเค
เอาเลย
ได้ได้ฮาเลย
ผมวันนี้
บวกแม่งเลยอ๋อคือมึงไม่ช่วยกู
ช่วยกู
ช่วยกูเองก็ได้
อันนี้อันนี้เวลาการเวลเดียวกัน
ของผมเองครับแต่คือผมไม่มีอะไรเลยครับ
ถึงผมครับ
ผมเป็นตองฮะ
คุณมาตอง
เอาละตบให้ผมหน่อย
คือไอ้ไอ้ฟ้ามันจูโด
อ่า
อ่า
ไอ้และไอ้ฟ้ามันก็เลยบอกกับไอ้เขียวว่ามึงเข้าใจที่กูจะสื่อไหม
เฮ้ย
เปลี่ยนเลย
ผมเปลี่ยน
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ขำว่ะ
มันต้องมาละหลวงพ่อหลวงพ่อเขียงรอผมแป๊บผมกำลังจะบินไปหาหลวงพ่อเขียง
อ่ะจูโดใส่ใส่ไอ้เขียว
ไอ้เขียว
ไอ้ฟ้าจูโดใส่เขียว
อืม
ไอ้ฟ้ามันก็เลยพูดไอ้เขียวว่ามึงอ่ะเข้าใจที่กูจะสื่อไหม
ส่งซิกแนล
ใครๆก็เข้าใจแน่นอนอะไรอย่างงี้
ซิกแนลแย่
มึงเข้าใจที่กูจะสื่อไหม
เออเข้าใจไหมไม่ต้องอ่ะเข้าใจ
ไม่เคย
อ่ะอันนี้ดีกว่า
มาแล้ว
ขอขอเปลี่ยนผู้เข้าชิงเป็น
อ่า
อ่ะเล่าเลย
ไอ้ฟ้า
ฟ้า
มันบอกไอ้เขียว
เขียว
เอ้ยมันไม่ได้บอกมันจูโดส่งสัญญาณไปส่งสัญญาณละอ่าไอ้ฟ้ามันก็บอกไอ้เขียวว่า มึงเข้าใจที่กูจะสื่อไหม
อ่า ก็เลยบอกว่า
แต่แรกเขียวทำหน้าแบบ งงหน่อย คืออะไร แล้วมันก็ เข้าใจแค่นั้นแหละ
อ๋อเข้าใจ
เออเข้าใจแล้ว
แปลว่าเนี่ย
ผมเอาแบบนี้ครับ
ของไอโอ๊ต
ของผมครับ
ตอนแรกผมอ่ะตอนแรกผมอ่ะอันนี้ นี่มันเยี่ยมจริงๆแต่คือมันแบบ
เบไป
เออมันธรรมดาไป
ผมไปเลยผมไปเลยถ่ายแล้วใช่ไหมคุณตองครับ
ใช่ครับ
เปิดปัง
สองสาม
เหมือนกันว่า
โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอตัวหน่อย ผมยังยืนยันวิธีการเดิมครับผมชอบการตบมุกครับ ผมอยากให้ทุกท่านตบมุกให้ผมไอ้ฟ้ามันเดินเข้ามาพูดกับไอ้เขียวว่าเฮ้ยกูไม่ได้อึบใครมาหลายเดือนแล้ว
เหมือนกัน
ไอ้เขียวตอบเหมือนกัน ผมขอตบมุกนิดนึง
หมดกองทีเดียว
จะจ่ายยามาให้คุณทุกคนส่งมาหมดแล้วนะครับผมไปเร็วเลยครับเพราะว่าหลวงพ่อรอแล้วหลวงพ่อรอ
ผมจะพลิกเป็นแชมป์ให้ดู
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหผมจะไปเวนี้ดีไหมเนี่ย
เอาให้ใจมันพาไป
ถ้าไป direction เนี้ยผมเลือกได้สี่คนแต่ทีเนี้ยสี่คนเนี้ย มันมีอันหนึ่งที่แบบโดดเด่นขึ้นมา
โดดเด่งเลย
โดดผมจะลงดีไหมนะ คุณผู้ชมครับ
ครับ
ผมขออนุญาตคุณผู้ชมที่ดูตอนนี้ครับ ผมต้องเลือกนี้จริง
มันไม่ค่อยดีหรอมันสิบแปดบวกหรอ
เล่าเรื่องให้ฟังหน่อยครับ
ไอ้สีฟ้าครับ เดินมาคอตกเลยเออเออเจอไอ้เขียว ไอ้เขียวเพื่อน กูไม่ได้อึดใครมาหลายเดือนแล้ววะ ไอ้เขียวก็เลยสะกิดเฮ้ยฮะเหมือนกัน สับปะปูเลย
ก็ดูว่าทำซะ
ปลอยยังเนี่ย ยังไม่ใช่อีก
ใครเหรอ
ผมเองฮะ
ไอ้เหี้ยผู้เข้าชิง
มันจบแล้วรอบหน้าเนี่ยคุณโอ๊ตคุณอดได้คะแนน
สรุปปลอ
ไอ้โอ้โหปลอ
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ระหว่างถ่ายครับ
เหงาเหงาเหงา
ของผมไม่รอดได้ไงวะอ่าตัดสิน เล่าเรื่องตลกให้กูฟังดิ
เออโหเล่าเรื่องตลกให้กูฟังดี
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าบอกเล่าเรื่องตลกให้กูฟังหน่อยดิ
ไอ้เขียว
เขียวมันก็เลยตอบกลับมา นี่นายหมายถึงเรื่องแบบนั้นปะ อ่ะเปิดเลยนะครับเอาให้หาคืน
นี่นายหมายถึงเรื่องแบบ
กูลงด้วยได้ไหม
โอเค
ผมยังไม่ได้จั่วนะอ่ะผมยังไม่ได้จั่วนะผมจั่วฮะ
What the hell?
อ่ะผมยังไม่ได้จั่วนะ อ่ะผมยังไม่ได้จั่วนะ อ่ะผมยังไม่ได้จั่วนะผมจั่วฮะ
ไม่ไงไว้ให้จั่ว
อันนี้แหละเหลืออันนี้แหละ
แต่ทำไมวันนี้กูไม่ได้หรอวะ
เฮ้ยน่าเกลียดแล้วเริ่มน่าเกลียดแล้ว
ทำไมวะเมื่อวานผมก็ตลกอยู่นะครับ เหงามาก
ไอ้เหี้ย
เมียกูเพิ่งตาย
เริ่มแบบตามไป
อันนี้ผมเปลี่ยนครับ มันไม่ตลกครับผมเอาให้ผมตลกให้ได้
เชื่อแป้งเปลี่ยน
ผมมีแค่หกใบมันยังไม่ขึ้นมือผมผมจะจั่วนะ
ไอ้คณะเราหมดมุกแล้วเหรอพวก ชาวคณะเราหมดมุกแล้วเหรอ เอาเอาเอา
ไม่ไม่ฟังกูด้วยจังหวะเลยไม่ได้เลย
ครบแล้วครับเจ็ดใบแล้ว
ไม่เป็นไรครับผมเล่นเท่านี้
แบบนั้นป่ะกูไม่ได้แชมป์อ่ะ
ถ้าตานี้ปลอชนะคือต้องเริ่มใหม่อีกหลายตาเลยเนี่ย
ถ้าปลอชนะพลิกอ่ะให้ปลอชนะไปเลย
เออพี่ให้ปลอชนะไปเลย
อ่ะตานี้ปลอได้หนึ่งฮาชนะไปเลย
ชนะไปเลย
เราเรื่องตลกให้กูฟังดิ นี่นายหมายถึงเรื่องแบบนั้นใช่ปะ อ่ะ ผมเลือกมาแล้วครับ
ทำทาดาดำทำสามรอบนี้ตัดสินครับ
ตานี่คือตาตัดสินนะครับซึ่งผมไม่ได้อยู่ในรอบนั้นนะครับ ผู้ชนะก็คือคนที่เล่นมุกนี้นะครับเล่าเรื่องตลกให้กูฟังหน่อยดิ เฮ้ยนี่นายหมายถึงเรื่องแบบนั้นปะ เลยตอบมาว่า เฮ้ย กูไม่เคยคิดถึงมุมนั้นเลยว่ะ อ้าว
ไอ้มันได้นะ
งงอะดิก็คือเล่าเรื่องตลกให้กูฟังหน่อยดิไอ้นี่บอกว่าเฮ้ยนี่มันหมายถึงเรื่องนั้นป่ะ มันยังไม่ทันเล่าอะไรกันเลยครับไอ้นี่บอกว่าเฮ้ยกูไม่เคยคิดถึงมุมนี้เลยว่ะ
ทีนี้ ส่วนว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนั้น คุณดูหน้าเนี่ย คุณคิดว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรได้คุณไปคิดต่อกันเอาเอง
ไม่คิดเลยว่าจะเล่าเรื่องแบบนี้ให้ฟังไง
แต่ตองอ่ะพลิกกลับมาชนะอย่างที่ตองบอกจริง เอ้า
เพราะว่าผม มี
พอเราลงไหนไปพี่
เออ อะไรไหนปลอไหน
ปลอตบนะเราเรื่องตลกให้กูฟังดิ
อ่ะ
นี่นายหมายถึงเรื่องแบบนั้นนะ
ไม่ตายสายเวน
ผมบอกตรงว่า สองใบเนี้ยเวเดียวกันตอนแรกจะเรื่องนี้แล้ว
ได้อยู่
ใจอ่ะ
ไม่จะเรื่องนี้จริงๆคือแบบเฮ้ยเล่าเรื่องตลกให้กูฟังดินี่นายหมายถึงเรื่องนั้นป่ะไปตายซะอีเวน
ไม่รู้ว่าเล่าเรื่องอะไรเออต้องไปคิด
เวเดียวกัน
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมติดใจอยู่คำพูดหนึ่ง
คำนั้นคือ
เมื่อกี้บอกว่าไม่มีอะไรจะลง เพราะว่าผมแย่งออกมาหมดเลย
คุณแย่งน้องทำไมล่ะเอ้าผมถามเอ้าผมถามคุณอ่ะคุณแย่งทำไมเอ้า
ผมเอามาห้าใบเมื่อกี้
เอ้าแต่นั่นน่ะคุณแย่งน้องก็ล่ะ
แต่เมื่อก่อนนั้นที่ที่ปลอมันเลือกอ่ะเกินห้าสิบใบเอง
ถ้าทุกคนดูดูในคลิปนะครับคุณจะสังเกตได้ว่าไอ้กองเนี่ย มันลดลงแบบแปลกๆสามร้อยใบ
อ่าอ่า
ผ่านตาเขามาหมดแล้ว
ปัดก็
อ่ะ
เปลี่ยนได้อะไรได้เบอร์นั้นวะ
แล้วดูผลของการเปลี่ยน ไม่มีอะไรเลย
ตอนแรกผมนึกว่าเป็นที่ไพ่ครับ
ตอนนี้
เป็นที่ผม
ใครชนะ
ตองตองครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยงานยาว
คนชนะปิดเกมว่ามา
Yellow
ขี้
ชนะ
เลิกขอบคุณครับ
เอาเป็นไร
แค่นี้
เอาไม่เป็นไร
ครับโลโก้ขึ้นเลยเกมแรกเก็บไว้พวกนี้ก่อนเดี๋ยวมัน